อันนี้หอยนะจ๊ะใส่ไปเลย1 ขวด
ก็สีดำตัวนั้นอะ
อุ้ยเป็นตัวกูชอบแบบนี้เลยอีดอกเป็นน้ำกูไม่ชอบโอรส
พอไหม
โอ้รถ
อืม
ไปซื้อมะละกอลูก เหมาะเหมาะ
พริก แล้วกูก็จะเทอันนี้ใส่
ขณะกำมือนึงนี่เนาะ เดี๋ยวก่อนโอ๊ย
กินอ่ะ
ก็ไฟทำอะไร
ต้มไส้กับกระเพาะ
อ๋อเอาอย่าลืมถ่ายขั้นตอนให้หนูนะ
ต้องโคกนี้เนาะชอบเนาะ
ใช่ ต้มไส้ก็ต้องมีขั้นตอนนะ
เหี้ยเอ้ย นี่น้ำตาล
จิ้มยังไม่ได้ทำเลยพี่
จะทำอะไร ขอหนึ่งบทเพลงจ้า
ใครอะสร้างลุยขอหนึ่งบทเจ๊จัดให้พี่ให้หน่อยเร็วหนึ่งผลงานเพลง
โอ๊ยไม่ไหวแล้วตายแล้ว
อันนี้ดิเพลงอันนี้ดิมันถึงจะหม้อ
เพลงอะไร
อะไรนะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีวิเศษเหลือหลาย
ลิเกห้าอะไรเพลงลูกทุ่ง
ไปซื้อมะละกอลูก เหมาะเหมาะ
พริก เดี๋ยวเอาพริกก่อน
เดี๋ยวสับก่อนนะ เดี๋ยวมันไม่เสร็จ
สับสับเชาะเชาะไม่ต้องมากมายตามพริกกับกระเทยยอด
กับกระเทียมกระเทียมอยู่ไหนอะ
ครับ
กระเทียมอะ
นี่ไง ตามกับกระเทยนะคะ ดูนะ
ยอดเยี่ยมกินอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทราย
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บถ้า
ทาเมีย
มีน้ำตาลทรายได้ไหมอะ น้ำตาลทรายได้ไหม ส้มตำก็แซ่บ
เยี่ย เยี่ยไปเอาไฟลอยอันนี้มาจากไหนเจ๊จะปาทิ้งไฟลอย
เดามั้ง
พี่ออ
ไฟลอย
มีส่วน
เอาเผ็ดมากไหมอะ
มีส่วน
พี่ออยพี่ออย
ฉันคิดว่าใช่
เอ้า
ไฟดูดยาบ้าเขาน่ะ
เอาส้ม บอ
วันนั้นให้ไปจุดธูปอะ
ยายหนึ่งเอาพริกเยอะไหมกินเผ็ดไหมอะ
ไม่เยอะหรอกกำเดียวก็พอมึง อะไร แล้ว
ขณะกำมือนึงนี่เนาะ
กูก็จะเทอันนี้ใส่
เดี๋ยวก่อนยายหนึ่งยายหนึ่งแกกินเอาแค่นี้พอไหม
เอาเผ็ดไหม
เอาดีๆเอาเร็วๆเอาครกและเอาครกไม่ครกเดียวพี่เอ็มกินได้เผ็ดอ่ะ
สองครกใช่ไหม เอาออกอีก
ไม่ เผ็ดไป
นี่เหรอ นี่สิเอานี่
กระเทียมเลิศ
ไม่รู้ว่ากินเผ็ดแค่ไหน
เอ๊ะยกกระสอบทานมา
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยเอาอีกเม็ดหนึ่ง
เด็ดยกข้ามให้หน่อย
ไปยกกระสอบทานมา
ไม่ไปตลาดเราต้องระวังตัวเอง
สุยาว่าว
อะไร
ฉันไลฟ์สดอยู่
กูบ่เกี่ยวเด้อ
ไปยกกระสอบทานมาเนี่ย
คอย
อยู่ตรงไหนกระทะชอบทาน
อยู่ไหนเอ็ม
เปลี่ยนเรื่องได้แล้ว
เลาะบ้านเลาะบ้านบ่เกี่ยวเด้อ
เปลี่ยนเรื่องได้แล้วมา
ไปไหน
มาพาหนูดูหน่อย
ไปยกไปสอบทาน
ว่าหนูจะ แดก
มึงมองมึงออกไปมึงพ้นขอบไปนั้นมึงมองเห็นหรืออีเด็ด
สวัสดี 15คนด้วยนะครับ
นอนเรียงรายอยู่
อะไรใครคอมเมนต์อะไรมาอย่าเด็ดถ้าไม่ได้ทำอะไรมานั่งอ่านคอมเมนต์ให้หน่อยนะ
เห็นยัง เนาะนอนอยู่นั่นไง
ไม่เห็นยังไม่ทันดู
กระสังกะสี โน่น โดดตาตั้นด้วยมึงเนี่ย
ใครบ้างเนี่ย น้องแม็กน้องแม็ก
หอมหอมโทรศัพท์เจ๊จะเปียกน้ำแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะพี่แม็ก
มาพักล่าง
อะไรอะดูอะไรอยู่
พักล่างเมื่อไอเจมันเริ่มรู้ตัวว่าเออกูไม่เมาก็ได้อย่างเงี้ย
แท่งที่สอง ใส่สองแท่งเลยนะจ๊ะ ไม่ใส่หมดเลยไหม
มะนาวเป็นตะกร้ายี่หนึ่ง
หมดเลยเหรอ
เรื่องเดียวก็พูดได้อีกเป็นปีเนาะพี่
อืม
หอย
พูดได้เป็น10 ปีเลย
อันนี้หอยนะจ๊ะใส่ไปเลย1 ขวด
เสื้อสีดำตัวนั้นอะ
อืม
หอยเอ้ยหอยเพิ่นว่าจะว่าบักนาว
โอ้ยมือเปื้อน
อันนี้ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าทัพพีเดียวพอ ยี่หนึ่งแค่นี้ก็พอมั้งปลาร้า
อุ้ยเป็นตัวกูชอบแบบนี้เลยอีดอกเป็นน้ำกูไม่ชอบอดรส
พอไหม
โอ้รถ
โอ้ย
โอ้ย
กินน่ะน้ำลายแตกเลย
โอ้
อะ
เฮีย
ได้กินเมื่อไหร่ไม่รู้
ยางขาดเลย
ดมดมได้กลิ่นไหมปลาร้า
มึงอิ่มพอดีเลย
พี่ออยอิ่มพอดี
สูรสใส่ยัง
ใส่ไปแล้วยั่วเลย
ใส่แล้ว
ใส่ไปอีกครึ่งกระปุก
ฮะ
เปรี้ยวหน่อยอ่า
ขัวบ้านๆ
เฮียมัดโมเนี่ย
เป็นไงบ้างลูกโชด
ทำไมไม่มีน้ำเลยเติมน้ำหน่อยนิดนึง
ลูกโชดเป็นไงลูกโชด
หืม
เป็นไงบ้าง
ยายหนึ่งอ่ะให้ยายหนึ่งชิม อ่ะยายเอ็มชิม
ทำไมลิงร้ายจังล่ะเขาใส่กุ้งไปหมดแล้วโคกเนี้ย
กูแดกไม่ได้
ไอ้เหี้ยตัวแรกไม่ได้
เอาไก่ลงมาก่อนเดี๋ยวไก่ก็เข้าอีก
ไม่ทำงานหรือลิง
ไม่ทำแล้วมันโดนไล่ออกไปเลย
มึงไม่ท่าอีเจ็บเด็กนี่เจี๊ยบ
เอาไก่ลงมาก่อนเดี๋ยวไก่เน่าอีกแดกไม่ได้อีก
เดี๋ยวไก่เน่าอีกมึงอ่ะ โอ้โหเตะ
โขกแตก
อ้าวเสร็จเรียบร้อยจ้า
โอ้โหใคร
นี่ เบิง
เป่ายุง
เบิงแหม่
ไปไป
หน้าตาแซ่บมาก
เสร็จแล้ว
ไป
บ๊ายบาย